สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแว่นนะครับ เป็นแว่นทรงสปอร์ตนะครับตัดแสงออโต้นะครับ ก็มาดูตัวแว่นนะครับ ตัวแว่นเป็นกรอบพลาสติกนะครับ เกรดดีนะครับ ไม่หักนะครับตัวนี้นะครับ ก็แผ่น test เขาไม่ให้มานะครับ รอบนี้นะครับ แผ่น test นะครับ นี่สำหรับเป็นแผ่น test นะครับ ก็จะแถมมาตัวนี้รอบนี้แถมมาเป็นไขควงนะครับ หมุนออกนะครับ ก็จะเป็นไขควง ไขควงตรงนี้นะครับ หมุนหัวหมุนท้ายนะครับ ก็เป็นไขควงแฉกไขควงแบนนะครับสำหรับ น่าจะสำหรับหมุน หมุนขานี่หรือเปล่านะครับ หมุนขานะครับ ก็ปกติแถมแผ่น test มารอบนี้ <laughs> แถมไขควงมานะครับ ก็จะมีผ้าเช็ดเลนส์ให้นะครับหนึ่งผืนนะครับแล้วก็ถุงนะครับ ถุงสำหรับใส่แว่น แล้วก็กล่องนะครับ กล่องสำหรับใส่แว่นนะครับ ไว้เกาะเอวเกาะอะไรนะครับ ครับ ก็มาดูตัวแว่นนะครับ เป็นเป็นเลนส์ออโต้นะครับ เลนส์ออโต้นี่ก็อยู่ในที่มืดนะครับ มันก็จะตัดแสงนะครับ เป็นใสนะครับ เป็นเลนส์ใสขึ้นนะครับ ถ้าเราไปอยู่กลางแดดนะครับ มันจะดำนะครับ จะดำนะครับ ก็มาดูนะครับทำไมผมเลือกแว่นทรงนี้นะครับ ก็ มันเป็นน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาไม่บีบหัวนะครับ เพราะว่าเป็นขาขาเป็นสปริงนะครับ ขาสปริงนะครับทางออกมานะครับ ขาสปริงนะครับถ่ายมือเดียวนะครับ จะลำบากหน่อยนะครับอาจจะเป็นรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนไปดูปลานะครับ ก็มันจะเห็นชัดไหมนะครับปลาครับ สมที่โฆษณาไหมสมราคาไหมนะครับ ครับ เป็นขาสปริงนะครับ อันนี้ไม่หักง่ายแน่นอนนะครับมาดูแผ่น test นะครับ ว่าเป็นโพลาไรซ์จริงไหมนะครับ เพราะว่ามันไม่ติดสติกเกอร์โพลาไรซ์เหมือนเขานะครับ นี่เขาจะบอกว่าเป็นแว่นตาเลนส์เปลี่ยนสีนะครับครับ มันเป็นโพลาไรซ์นะครับ ก็มาดูนะครับโพลาไรซ์นะครับ นี่ตัวปลาจะไม่เห็นนะครับตอนนี้ตัวปลาจะเป็นจางๆ นี่คือแผ่น test แผ่นเก่านะครับผม ก็มาดูนะครับว่าโพลาไรซ์นะครับเลนส์โพลาไรซ์นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้จักนะบางคนก็รู้จักแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับ นี่ครับ มันจะเห็นตัวปลานะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ เหมือนกับมันจะตัดแสงนะครับในน้ำนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวปลานะครับถามว่าเลนส์มันชัดไหมชัดนะครับ เลนส์ใสๆนะครับของผมเนี่ยก็เห็นเห็นได้นะครับนะครับทั้งสองข้างนะครับ ชัดแจ๋วนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวไปยิงปลานะครับ เดี๋ยวไปส่องปลาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ข้อดีนะครับ ที่เลนส์สปอร์ตก็แสงไม่เข้า แสงไม่เข้าตานะครับทำไมผมเลือกทรงนี้นะครับ แสงมันจะไม่เข้าตา มันจะปิดขอบ ไว้หมดเลยนะครับ แน่นอนครับตัวนี้ครับใส่ขับรถใส่ กลางคืนได้นะครับ ใส่ขับรถกลางคืนได้นะครับ ตัดแสงสะท้อนได้นะครับ ใส่กลางแจ้งก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ก็บานเลยนะครับ เป็นแว่นตัวนี้นะครับ ยิงปลาได้ใส่ ขับรถได้นะครับ กลางวันกลางคืนได้นะครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ สวัสดีครับ